เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเรามาพูดคุยกับเธอคนนี้เลยละกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วกับโบสาวิตรีสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับหรือว่าน้องโบ AF5 นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้น้องโบรายงานตัวเองก่อนดีกว่ารายงานตัวสำหรับชาวนครสวรรค์นิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะชาว Delight FM ทุกท่านนะคะสวัสดีพี่ตั๊กด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
โบสาวิตรีค่ะจาก AF5 ค่ะ
ครับนะฮะโอ้โห AF5 ต้องบอกเลยว่าโอ้ยย้อนไปถึง5ปีเลยทีเดียว
<laughs> คุย
ดูเหมือนโหดร้าย <laughs> พูดแบบนี้
กัน
5 ปีที่ผ่านพ้นมานี่โอ้โหไปทำอะไรมายังไงบ้างน้องโบ
ค่ะก็มีเพลงออกมาค่ะแต่ว่าเพลงล่าสุดที่ออกมานี่ก็ประมาณ2
อือหือ
ปีที่แล้วค่ะแล้วก็ระหว่างนั้นก็ไม่ว่างกลับมาทำเพลงอีกเลยก็มัวแต่ไปเล่นละครค่ะก็เลยยังไม่ได้กลับมา
ครับผม อืม ใช่ไหมเพราะหลายๆคนที่จะคุ้นเคยกับโบสาวิตรีที่บอกว่าโอ้ไปเป็น นะฮะตัวละครต่างๆตรงนี้
ใช่ค่ะ
เออฮะเนี่ยที่ผ่านมานี่คือละครเรื่องอะไรบ้างที่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่หรือว่ากำลัง on air อยู่มี
ที่เพิ่งจบไปก็มีคุณชายรณพีค่ะสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะแต่ว่าที่ออกอากาศอยู่ก็มีเป็นซีรีส์ค่ะวงคำเหลาทางช่องเก้าค่ะทุกวันเสาร์ตอนประมาณ3
อือหือ อือหือ
โมงเย็นค่ะ
อื มนะฮะอันนี้รู้สึกว่าก็จะเป็นตอนใหม่ของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเป็นแบบสุภาพบุรุษเหลาอะไรก็เหมือนเรียนแบบคุณชายแบบว่าล้อเลียนคือจริงๆเขาเอามาล้อเลียนพวกละครไทยต่างๆคือทุกอย่างจะดูแบบเวอร์เวอร์มากอย่างนางร้ายก็จะกรี๊ดตลอดเวลานางเอกก็จะดูเรียบร้อยแล้วชอบพูดคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะเขาเอาเหมือนละครไทยมาล้อเล่นมาล้อเลียนอะไรเงี้ยค่ะ
สุภาพ <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ เออ อือหือ ครับ โอ้ยแล้วโบนี่ได้บทเป็นอะไรอะครับ
เป็นนางร้ายที่กรี๊ดตลอดทั้งเรื่องค่ะ
<laughs> แต่พี่ตักว่ามันฮามากเลยนะตอนได้นั่งดูน้องโบเล่น
ได้ดูไหม
ได้ดูสิโอ้โหจะพลาดไม่ได้หรอกเออตอนที่เล่นกับอะไรนะคู่กับพี่อะไรนะ พี่อะไรนะพี่แจ๊ด
อ๋อพี่แจ๊ดชวน
พี่แจ๊ดชวนชื่นเออใช่โอ้โหเป็นบทอะไรที่แบบว่า
อ่าค่ะ
<laughs> รู้สึกฮามากอะชอบชอบ
ใช่สนุกดีค่ะอยู่กับพี่ๆเขาก็ได้หัวเราะทั้งวัน
เออ ไม่คิดว่าน้องโบนี่จะบอกเป็นคนแบบนี้นะ
คนตลก
<laughs> เออบอกว่าเป็นคนตลกอะไรเงี้ยนึกว่าแบบว่าเป็นคนหวานๆดูแบบว่าดูแบบอะไรอย่างงี้
เป็นตลกพอได้ค่ะพยายามค่ะอยากเป็นคนตลกบ้าง
จะพอได้ไหมอืม แล้วทำไมถึงเขาถึงได้มาชวนน้องโบไปเล่นอ่ะ
อ่ะก็จริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาคงคิดว่าน่าจะเล่นพอเล่นตลกได้จริงๆเคยไปรับเชิญค่ะกับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เคยไปรับเชิญมาก่อนแล้ว
อ๋ออืมอืม
เขาติดต่อมาก็อยากร่วมงานกับทาง Workpoint อยู่แล้วก็ยินดีไปเลยค่ะ
อืม อ๋อพอแบบว่า มีตัวละครตัวนี้ที่บอกว่าอยากจะได้น้องโบมาเล่นก็คือตอนรับปากรับคำไปเลย
ใช่ค่ะ
อื มเนี่ยฮะแหมตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดเปิดไปช่องไหนนี่ค่อนข้างจะเห็นน้องโบหลายช่องเหมือนกันนะช่วงนี้ตามหน้าจอทีวีเนาะแต่ถ้าเกิดพูดถึงงานเพลงแล้วนี่ค่อนข้างที่จะหายไปนานมาก
<laughs> ประมาณ2 ปีได้อะค่ะคิดถึงมาก
2 ปีเลยทีเดียวอือฮึเนี่ยฮะตอนนี้กลับมาแล้วกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
<laughs> ใช่ค่ะคือเพลงรอตรงนี้อย่างเดียวดายค่ะ
อืมนะฮะซึ้งกันเลยทีเดียวกับซิงเกิลตัวนี้
ใช่ไหม
แหมพูดถึงเนื้อหาเพลงนี้กันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่า
ค่ะก็เป็นเพลงเกี่ยวกับคนโสดที่ จะเหมือนเหงาเหงานิดนึงก็แบบเหนื่อยกับการหายใจคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยกับการใช้ชีวิตคนเดียวจริงๆอยากจะมีใครสักคนมาอยู่ข้างๆเราเวลาที่เราอาจจะเสียใจหรือเหนื่อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อือหือ อือหือ อืม อ่าฮะ
แล้วก็ จริงๆมันไม่ได้แบบทุกข์มากนะเพลงนี้มันเหงาแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
มันเหมือนยังมีความหวังเล็กๆยังมีความบวกความคิดบวกอยู่ว่าเฮ้ยคนนี้มีอยู่นะแต่ว่าฉันยังไม่เจอฉะนั้นก็จะเหมือนว่าฝากไปกระซิบข้างๆหูบอกให้คนคนนั้นเขารู้หน่อยนะว่ารออยู่อะไร
อือหือ อืม อืม <laughs> เออแล้วโอ้ยมันเหมือน <laughs> ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนว่าเป็นการ เรียกหาความรักที่แบบว่าอยากจะให้มาอะไรอยากจะได้เจออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ก็ประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าเอ๊ะอยู่ไหนทำไมยังไม่มาแล้วมารีบๆมานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหนื่อยกับการอยู่คนเดียวแล้วอะไรประมาณ
อืมอืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ เออ อยากจะให้ใครสักคนหนึ่งมาหายใจลดต้นคออะไรอย่างงี้ <laughs> เออแล้วเป็นยังไงบ้างแบบกระแสพอได้บอกว่าได้ทำซิงเกิลนี้ตัวนี้ออกมาหลังจากที่ห่างหายไป2
<laughs> นั่นไง
ปีเต็มเป็นยังไงบ้างกับแฟนคลับของเราที่ติดตามเรามา
ค่ะ อุ้ยดีใจมากค่ะก็แฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงต่างๆก็ดีใจแล้วก็คนส่วนใหญ่จะติดภาพเป็นนักแสดงไปแล้วมั้งคะก็เลยพอมาออกเพลงทีทุกคนก็จะแบบอ้าวคนนี้ใช่คนที่เล่นเป็นจันกระเพาะเห็นใน YouTube ก็จะมีคนมาถามว่าแบบใช่คนที่เล่นเป็นจันกระเพาะหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ อ๋อ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
เล่นเป็นหนูตุ่นหรือเปล่า
เออ
หรืออะไรเงี้ยเขาก็ถามเอ๊ะคือคนเดียวกันหรือเปล่าคนเริ่มไม่
อ่าฮะ
เริ่มลืมภาพที่เป็นนักร้องไปแล้วอะค่ะ
ใช่ไหม
แต่
อืมอืมอืม
ทุกคนก็อย่างแฟนคลับก็จะดีใจค่ะที่อุ้ยได้ฟังเพลงอีกแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าห่างไปนานแล้วก็แนวยิ่งเป็นแนวร้องร้องอย่างนี้ด้วยไม่ค่อยได้มีโอก
อืม ไม่ได้ค่อยสัมผัสไม่ได้ค่อยมาทำตรงนี้สักเท่าไหร่แล้ว
าส
อืมนะฮะจริงๆเล่นละครบ่อยนี่น่าจะมีแบบว่าที่เขาบอกว่าให้ไปร้องเพลงประกอบละครอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมที่ผ่านๆมา
นั่นน่ะสิยังเลยค่ะยังไม่มีเลย
มียังไม่มีเลยใช่ไหมอุ้ยพลาดไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่นั่นน่ะสิมีแต่ร้องแบบในละครเลยมีแต่ร้องแบืบในละครตอนธรณีนี่นี้ใครครองก็จะมีร้องเพลงจีบพระเอกบ่อยๆอะไรเงี้ย
<laughs> อ ม อืมอืม อ๋อแบบว่าด้นสดในละครเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
อือหือนะฮะแหมแล้วเป็นยังไงบ้างพอบอกว่าเราได้ร้องเราเคยแบบว่ามาเดินเส้นทางสายการประกวดร้องเพลงมา
ค่ะ
กับ AF ตรงนี้แล้วแบบว่าหันเหไปเล่นละครมันมีความรู้สึกยังไงบอกว่ากับงานละครกับงานเพลงตรงนี้มีความแตกต่างกันมากไหมครับ
ค่ะ ก็มันก็แตกต่างตรงที่บอกว่าอย่างเพลงงานเพลงมันเหมือนกับเราเป็นคนเล่า
อือหือ
เพลงเล่า feeling เป็นคนถ่ายทอดมา
อือหือ
ในแบบอารมณ์ของเราถ่ายทอด story มาในแบบอารมณ์ของเรา
อืม
แต่การเป็นนักแสดงมันเหมือนการที่เราสวมวิญญาณสวมบทบาทเป็นคนอื่น แล้วก็
อืม
ทำออกมาให้สวมให้เชื่อว่าเราเป็นคนอื่นแล้วก็เล่นออกมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็แตกต่างตรงนี้ที่เวลาร้องเพลงเรารู้สึกว่ามันถ่ายทอดเป็นเหมือนวิธีถ่ายทอดของเราเองมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออให้เราเป็น อือหืออือหือ อืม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 การร้องเพลงก็คือแบบว่าเหมือนได้ถ่ายทอดอารมณ์ที่มันเป็นตัวของเราเองออกมา
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นการแสดงก็คือมันเหมือนว่าเป็นการถ่ายทอดตัวละครออกมาในตัวนั้นที่เราได้รับบทอื
ใช่ค่ะเหมือนสวมวิญญาณเป็นคนอื่นอะไรอย่างนี้
มนะฮะแต่ต้องบอกว่าเห็นโปรไฟล์กับซิงเกิลตัวนี้นี่รู้สึกว่าน้องโบเซ็กซี่ขึ้นหรือเปล่า
อ๋ออุ้ยจริงๆถ้าเทียบกับว่าซิงเกิลที่แล้วนี่ถือว่าอันนี้เบาลงมา
เออเออ เอาเบาลงมาใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือแบบว่ามัน2 ปีที่แบบว่าเราแบบว่าจำไม่ค่อยได้แล้วไง
อ่าฮะ
ถือว่านานขึ้นเออนานมากพอแบบว่าได้มาเห็นกับซิงเกิลตัวนี้แล้วก็เห็นโปรไฟล์ที่เขาส่งมาให้แบบเฮ้ยเฮ้ยน้องโบแบบว่าคือมันคงติดภาพจากละครด้วยหรือเปล่า
ค่ะก็อาจจะใช่ค่ะ
ที่ว่า เออฮะ
ก็จริงๆด้วยความที่เนี่ยแหละค่ะพอเราไปเล่นละครทำอะไรมาเยอะก็เลย
อืมอืมอืม
โทนภาพเซ็กซี่ลงมานิดนึงแล้วก็
เออ
ให้มาเป็นแบบฉบับของซิงเกิลนี้ก็คือ
อืมอืม
อาจจะแบบคงความเป็นผู้หญิงอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเซ็กซี่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหืม อืมนะฮะอ่ะนะฮะเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวให้น้องโบนะครับฝากถึง ผลงานของตัวเองดีกว่านะทั้งซิงเกิลตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็งานละครด้วยแล้วก็วิธีช่องทางการติดตามนะฮะของน้องโบได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ได้ค่ะก็เราเอาช่องทางการติดตามก่อนก็ได้นะคะ
อืม ครับ
ทั้งโบเป็นคนที่อัพ Instagram แล้วก็ Twitter บ่อยที่สุดค่ะก็คือ
อือหือ
Beau AF5 นะคะ BEAUAF แล้วก็เลข5ค่ะทั้งสองอย่างเลยแล้วก็สำหรับ Facebook นะคะมีแฟนเพจค่ะคือใช้โบสาวิตรีสุทธิชานนท์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับเพลงรอตรงนี้อย่างเดียวดายค่ะฝากด้วยสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะคะก็ดาวน์โหลดกันได้ที่
อือหือ
www.truemusic.com ค่ะหรือว่าใครที่ใช้ระบบ
อือหือ
TrueMove หรือว่า TrueMove H นะคะ
ครับ
โทรที่2222โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่านี้ลองมาเองกับตัวเลยนะคะ
อือหือ อืม
ถ้าบอกว่าขอเพลงรอตรงนี้อย่างเดียวดายมันไม่มีในระบบต้องบอกเขาว่าขอเพลงรอตรงนี้วงเล็บอย่างเดียวดาย
อ๋อต้อง
ไม่มีวงเล็บไม่งั้นหาไม่เจอ
คือ ถ้าเกิดไม่ใส่วงเล็บเข้าไปนี่คือไม่ขึ้นมาแน่นอน
ใช่ค่ะแต่ว่าบอกทางโอเปอเรเตอร์เขาก็จะหามาได้ยืนยันเลยนะคะว่ามีเพราะโบโหลดมาแล้วค่ะ
อื ม อ่าฮะ <laughs> แล้วพูดถึงถ้าเกิด MV ล่ะเออ MV ในภาค MV นี้ออกมาหรือยัง
MV อีกประมาณ2อาทิตย์น่าจะออกค่ะเพราะว่าเพิ่งถ่ายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ
อ๋อถ้าเพิ่งถ่ายเสร็จไปแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ on air
ใช่ค่ะน่าจะอีกประมาณ 2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วจะติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างถ้าเกิดแบบมีภาค MV ออกมา
ทาง Facebook Fanpage ของ AF Channel ก็ได้ค่ะหรือว่าใน YouTube ของ
อือหือ
Channel ของ AF Channel อะค่ะจะมีอัปเดตมาตลอดเวลาสำหรับตอนนี้ก็เข้าไปดู
ครับ อือหือ
YouTube ได้ก่อนไปฟังเพลงพลางๆได้ก่อนใน YouTube ก็ได้
อืม
<laughs> ไม่ว่ากันหรือว่ายังไงช่วยกันขอมาที่ Delight FM ก็ได้นะคะ
ครับผมนะฮะยินดีเสมอเลยต้องบอกว่าเป็นการรอคอยที่หายคิดถึงมากเลยทีเดียว
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนี้ต้องฝากพี่ตั๊กด้วยนะคะช่วยรบกวนเปิดเพลงให้ด้วยแล้วก็
เออ <laughs> ได้เลย
ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผมและจะติดตามทั้งงานเพลงแล้วก็งานละครต่อไปด้วยเหมือนกัน
เย้ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะ เอาไว้ยังไงเดี๋ยวให้น้องโบนะครับพูดเข้าเพลงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะปิดท้ายไปด้วยกับซิงเกิลตัวนี้ละกันเนาะ
ค่ะได้เลยค่ะโบขอฝากเพลงนี้ด้วยนะคะกับเพลงรอตรงนี้อย่างเดียวดายไปฟังกันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมบอกกันด้วยว่าชอบไม่ชอบยังไงรับฟังคำติชมได้เสมอค่ะ
ขอบคุณน้องโบมากนะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนะฮะนี่คือเสียงสดใสเลยนะฮะจากโบสาวิตรีหรือว่าโบ AF5 นั่นเองนะครับไปฟังเพลงของเธอกันต่อดีกว่านะครับสักครู่นี้ยังฟังไม่จบเลยกำลังซึ้งเลยทีเดียวนะฮะ รอตรงนี้อย่างเดียวดายจากโบสาวิตรีนั่นเองครับชอบเพลงนี้ก็อย่าลืมดาวน์โหลดและก็ติดตามกับงานละครของเธอด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้าหลังสปอร์ตครับ
ได้แต่อ้อนวอนดาวที่แสนไกล ด้วยหัวใจที่มีปัญหา เปิดกับการรอคอยที่ไม่รู้สักทีว่าคนคนนั้นจะมาเมื่อไหร อยากจะมีสักคนอยู่ข้างกันในเวลาที่มันเลวร้ายที่จะพาความเหงาและเดียวดายให้สลายไปหมดสักที แต่มันนานเสียจนหัวใจของคนเริ่มอ่อนล้า หรือต้องทนกับความเวว้าตลอดชีวิต เหนื่อยกับการหายใจบนความเดียวดายตลอดมา ขอวอนลมช่วยพาคนรักสักคนให้ฉันที กระซิบเบาๆที่ข้างหูให้คนคนนั้นได้รู้ทีว่าฉันยังรอตรงนี้ อย่างเดียวดาย กับชีวิตที่มันสุดวกวนมองและมนในบางเวลา อยากจะมีใครให้มองตาเวลารู้สึกไม่ดีที่จะคอยดูแลให้หัวใจ ที่มันยังเปล่าเปลี่ยวอย่างนี้เข้ามาเติมชีวิตให้พอดีก็ไม่รู้ว่าอยู่หนใด แต่มันนานเสียจนหัวใจของคนเริ่มอ่อนล้า หรือต้องทนกับความเวว้าตลอดชีวิต เหนื่อยกับการหายใจบนความเดียวดายตลอดมา ขอว่าลมช่วยพาคนรักสักคนให้ฉันที กระซิบเบาๆที่ข้างหูให้คนคนนั้นได้รู้ที ว่าฉันยังรอตรงนี้ เหนื่อยกับการหายใจบนความเดียวดายตลอดมา ขอวอนลมช่วยพาคนรักสักคนให้ฉันที กระซิบเบาๆข้างๆหูให้คนคนนั้นได้รู้ทีว่าฉันยังรอตรงนี้ ยังอ้างว้าง ยังอ้างว้าง